มื้อนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับกฎการใช้กำลัง ที่บ่ได้มีไว้เพื่อใช้กำลังเพียงอย่างเดียวนะคะ หรือว่า ROE นั่นก็คือแนวทางปฏิบัติที่สมดุลระหว่างการใช้กำลังกับสตินั่นเองค่ะ โดยความหมายของกฎการใช้กำลังหรือว่า ROE ก็คือ หลักปฏิบัติที่กำหนดขอบเขตการตัดสินใจและก็เงื่อนไขในการใช้กำลังของทหารในสถานการณ์ต่างๆ บ่ว่าจะเป็นในช่วงสงคราม การปฏิบัติการรักษาสันติภาพ หรือว่าการดูแลชายแดน ทุกการกระทำก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ หลักสิทธิมนุษยชน และก็นโยบายของกระทรวงกลาโหม กล่าวได้ว่า ROE ก็คือความสมดุลระหว่างกำลังกับสติ ก็คือเครื่องมือที่เฮ็ดให้ทหารใช้กำลังเมื่อจำเป็น และก็ยับยั้งเมื่อควรยับยั้ง เพื่อให้ทุกการปฏิบัติชอบธรรมทั้งตามกฎหมาย และก็คุณธรรมของนักรบอาชีพ หลักการสำคัญของ ROE ก็คือ 1. ใช้กำลังเท่าที่จำเป็น เพื่อระงับเหตุหรือว่าตอบโต้ภัยคุกคามอย่างพอเหมาะบ่เกินกว่าเหตุ 2 ก็คือปกป้องชีวิตและก็อธิปไตย การใช้กำลังเป็นทางเลือกสุดท้าย เพื่อป้องกันชีวิตของตนเองและก็ผู้อื่น รวมทั้งการปกป้องเขตแดนของชาติ 3 ก็คือยึดมั่นในหลักมนุษยธรรม แม้ว่าอยู่ในสถานการณ์ความขัดแย้ง ทหารต้องบ่ลืมว่าอีกฝ่ายก็เป็นมนุษย์คือกัน 4 ก็คือปฏิบัติภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ ทุกการใช้กำลังต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย ทั้งในประเทศและก็กฎหมายระหว่างประเทศ เช่น กฎหมายสงคราม และก็กฎหมายสิทธิมนุษยชน 5 ก็คือมีสติและก็ความรับผิดชอบ เพราะว่าทหารทุกนายต้องมีวินัย รู้เท่าทันอารมณ์ และก็ตระหนักว่าทุกการตัดสินใจมีผลต่อภาพลักษณ์ของชาติ ฉะนั้นแล้วกองทัพบกไทยก็ยึดมั่นใน ROE อย่างเคร่งครัดในทุกภารกิจ บ่ว่าจะเป็นการปฏิบัติในพื้นที่ชายแดน การซ่อยเหลือประชาชน หรือว่าการปฏิบัติการร่วมระหว่างประเทศ เพราะเชื่อว่าการปกป้องชาติบ่ได้อยู่ที่อาวุธในมือ แต่อยู่ที่หัวใจของผู้ถืออาวุธ ที่ฮู้จักใช้มันอย่างมีสติ และก็ความรับผิดชอบนั่นเองค่ะ